ว้าวมันคืออะไรเนาะปลาไหลใช่ไหม ใช่
ดูเขี้ยวมัน
ว้าว
เขี้ยว
ว้าวเขาเรียกว่า ปลาไหลมอนเล่ลายดาวเสือดาวนะปลาไหลมอนเล่ลายเสือดาวนะครับแล้วก็ไปซูมใกล้ๆเลยดูน้องไว้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็คือปลาดาวด้วยใช่ไหมนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ปลาดาวปลาดาว
นี่อะไร น่ากลัวไหม ทิกเกอร์กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ อยู่ในใจกลางใช่ไหม กลัวไหมกลัวไหม
อีกหนึ่งนะแล้วไหน เราหาน้องยังไม่เจอเลยน้องอยู่ไหนเนาะเขาเรียกปลาอะไรปลาหินนะปลาหินใครเห็นมั่งว้าวแต่เราเห็นแล้วนี่ไงล่ะครับปลาหินนะว้าวว้าวว้าว ปลาหินนี่มีอีกหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เขานี่ปลาหินนะครับ นอนใช่เลยเนาะปลาหิน ว้าว ต่อนะครับอันนี้ก็ลือปลาอะไรนะครับปลาสลิดทะเลหน้าดำนะจ๊ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศเนาะปลาสลิดทะเลหน้าดำดำเขาบอกหน้าดำมากๆเลยเนาะไม่ดำนะครับนี่นะน้องจะอยู่เป็นฝูงนะครับ เขาเรียกว่าอยู่เป็นฝูงว้าว ว้าว ตัวใหญ่เนาะ สวย ว้าวตัวใหญ่ สวยๆเพื่อนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ เขามักจะอยู่เป็นฝูงเนาะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะว้าวนะ อิสา สวยๆกับป่าสวยงาม เอาละครับแล้วเจอกันนะจ๊ะ